คดีที่สะเทือนขวัญคนทั้งโลก นับเป็นโศกนาฏกรรมทำบาปหนา ฆ่าชีวิตคนนับสิบชั่วพริบตา โดยใช้ยาพิษสังหารตายทันที ผู้ต้องหาเป็นสตรีที่ใจโหด ช่างชั่วโฉดโคตรเลวร้ายกระไรนี่ ฆ่าคนได้โดยไร้ใจปราณี แม้คนที่มีลูกน้อยยังพลอยตาย ฆ่าคนได้ทั้งในท้องของตัวเอง ก็จวนเบ่งลูกออกมาน่าใจหาย สงสารแต่ลูกในไส้ใกล้คลอดกาย ออกมาให้ชื่นชมสมฤดี แล้วกฎหมายใช้ลงทัณฑ์นั้นไม่ได้ ประหารให้สังขารกายตายเป็นผี ด้วยโทษทัณฑ์นั้นไซให้ปราณี ด้วยเด็กที่มีในท้องคุ้มครองภัย แล้วเหยื่อที่ถูกฆ่าน่าสงสารจะหาความยุติธรรมนั้นจากไหน เวรหรือกรรมทำให้ ต้องได้ตาย แม้กฎหมายยังอภัยให้ปราณี คงต้องรอกฎแห่งกรรมตามสนอง ตามคันลองของบุญบาปสาปเป็นผี หนีไม่พ้นนรกตกอเวจี ชดใช้หนี้บาปกรรมที่ทำมา ในส่วนของคดีของแอมไซยาไนด์นะคะ ล่าสุดนั้นนะคะบิ๊กโจ๊กนะคะ ก็ได้ไปพบกับอธิบดีกรมอัยการ เพื่อปรึกษาหารือในคดีของแอมไซยาไนด์เพื่อที่จะเตรียมส่งสำนวนคดีภายในสัปดาห์หน้า พร้อมกับสำนวนคดีในส่วนของรองออฟ อดีตสามีของแอมไซยาไนด์และของทนายพัชด้วยนะคะ ซึ่งบิ๊กโจ๊กนั้น เร่งเดินหน้าคดีนี้อย่างเต็มที่ และต้องทำให้รัดกุมและรอบคอบให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดช่องโหว่แม้แต่นิดเดียวนะคะ เพื่อให้เอาผิดแอมไซยาไนด์ในขั้นตอนของศาลได้ โดยไม่ผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว เพราะคดีนี้เป็นคดีที่ผู้คนให้ความสนใจ และติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดทั้งในและต่างประเทศ และน่าจะเป็นคดีใหญ่ที่สุดที่ผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อกล่าวหามากที่สุด ซึ่งน่าจะทำลายสถิติในทุกคดีก็เป็นได้นะคะ ดีไม่ดีอาจจะทำลายสถิติในต่างประเทศด้วยก็อาจจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะการที่ผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อกล่าวหาในคราวเดียวกันมากถึง แปดสิบ ข้อหา ฟังดูแล้วก็น่าตกใจนะคะ แต่ความตกใจที่ได้ยินได้ฟังจำนวนคดีและข้อกล่าวหาในผู้ต้องหาเพียงรายเดียว ก็ไม่เท่าเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งถึงความอำมหิตโหดร้ายในการฆ่าคน และยืนมองดูเหยื่อตายไปต่อหน้าต่อตา โดยไม่รู้สึกสะทกสะท้านใจแม้แต่นิดเดียว เลือดเย็นสุดๆ เลือดเย็นกว่านี้จะมีอีกไหม มิหนำซ้ำ ผู้ต้องหายังเป็นผู้หญิงอีกด้วยนะคะ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือฆ่าคนตายในขณะที่ตัวเองกำลังตั้งครรภ์อยู่อีกด้วย เกินที่จะหาคำใดมาพูดมาบรรยาย ถึงความเหี้ยมโหดและเลือดเย็นสุดๆอีกด้วยค่ะ ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน หรือว่าบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ไปพบกับนายปรีชาสุขสงวนอธิบดีสำนักงานคดีอาญา สำนักงานอัยการสูงสุด และพนักงานอัยการในคณะทำงานในคดีของแอมไซยาไนด์เพื่อไปหารือนะคะในการทำสำนวนคดี ซึ่งทางบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าการพบกับอธิบดีในวันนี้นะคะในวันนี้ เป็นการหารือเพื่อวางแผนในการทำสำนวนของแอมไซยาไนด์ให้มีความรัดกุมรอบคอบกระชับในเรื่องของระยะเวลาขั้นตอนการพิจารณาสำนวน เพื่อให้สั่งคดีได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าทุกครั้งนั้นพนักงานสอบสวนมีการส่งสำนวนให้อัยการ มักจะกินเวลาการฝากขังไปถึงผลัดที่ห้า หรือผลัดที่หก ซึ่งมันจะไปกระทบถึงพนักงานอัยการที่มีเวลาในการให้ตรวจสอบสำนวนน้อยเกินไปนะคะ และในเบื้องต้นของการพูดคุยปรึกษาหารือในวันนี้ ก็ทำให้รู้ว่าทางอธิบดีนั้นมีการสั่งตั้งคณะทำงานของพนักงานอัยการนะคะ เพื่อใช้ในการทำงาน สำนวนในคดีนี้เป็นพิเศษอีกชุดหนึ่ง เพื่อที่จะให้การทำงานตรวจสอบสำนวนนั้นมีความรวดเร็วยิ่งขึ้น คาดว่าน่าจะมีการสรุปสำนวนคดีได้ทั้ง สิบห้า คดีนะคะ โดยแบ่งเป็นการฆาตกรรม สิบสี่ คดี และพยายามฆ่า หนึ่ง คดี ซึ่งก็จะส่งให้พนักงานอัยการได้ภายในสัปดาห์หน้านี้นะคะ และก็จะดำเนินคดีกับคนสนิทใกล้ชิดทั้งสองคน คือรองออฟ อดีตสามีที่เป็นรองผู้กำกับ และก็ทนายความ ซึ่งก็คือทนายพัชด้วยนะคะ เห็นบอกว่านะคะ พอเจ้าหน้าที่ตำรวจทำสำนวนส่งถึงมืออัยการแล้วนะคะ ก็จะมีการขยายผลด้วยนะคะ โดยขยายผลไปถึงเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะคนเล่นนะคะ รวมไปถึงตัวสารไซยาไนด์ด้วย ว่าได้มาจากที่ไหน อย่างไรนะคะ ในเบื้องต้นมีการจัดการกับทางโรงงาน จัดการกับเจ้าหน้าที่ของกรมโรงงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ละเลยจนทำให้เกิดความสูญเสียในครั้งนี้ขึ้นนะคะ ในส่วนของแอมไซยาไนด์ที่มีถึง สิบห้า คดีนั้น ก็แน่นอนนะคะว่ามีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตนะคะ ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กก็ได้บอกว่าในคดีของแอม ทั้งหมดนี้นะคะ เมื่อมีการแยกต่างกรรมต่างวาระก็ต้องมีหลายสิบข้อหานะคะ แต่เป็นข้อหาที่ซ้ำๆกันก็เหมือนที่สื่อได้นำเสนอออกไปนะคะ คือมีประมาณ แปดสิบ คดีด้วยกันนะคะ ราวๆนั้นนะคะ ส่วนในอัตราโทษนั้น บิ๊กโจ๊กบอกว่าในคดีนี้นั้นยังไงโทษที่จะได้รับก็คือต้องประหารชีวิตอย่างแน่นอนอยู่แล้ว เว้นอย่างเดียวว่าตัวแอมเองนั้นจะไปรับสารภาพในชั้นศาลนะคะ
วันนี้ในคดีของแอมทั้งหมดเนี่ยนะฮะเมื่อแยกต่างกรรมต่างวาระนะครับนะก็ต้องมีมีหลายสิบข้อหานะครับนะแต่เป็นข้อหาซ้ำๆกันนะครับก็เหมือนที่สื่อออกไปฮะมีประมาณที่สื่อบอกว่ามีแปดสิบอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวผมไม่นับดูนะครับ คืออย่างนี้นะครับในอัตราโทษนะครับนะวันนี้ผมต้องเรียนว่าในคดีนี้นะฮะยังไงก็ประหารชีวิตอยู่แล้วนะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ประหารชีวิตนะเว้นอย่างเดียวว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไปรับสารภาพในชั้นศาลนะครับนะเพราะฉะนั้นโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะ
ในส่วนของทนายพัฒน์นั้นนะคะ บิ๊กโจ๊กบอกว่าในเบื้องต้นนั้นยังไม่พบว่ามีส่วนในการเสียชีวิตของเหยื่อนะคะ ซึ่งมีข้อหาที่ดำเนินการนั้นคือในเรื่องของร่วมกันทำลายหลักฐานในคดี ซึ่งจะดำเนินการหลังจากที่มีการส่งสำนวนให้กับพนักงานอัยการแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการส่งหนังสือไปที่สภาทนายความคือจะให้ทางสภาทนายความนั้นได้มีการพิจารณามัญญาทนายความอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เป็นทนาย อย่าฝักใฝ่ในทางผิด รู้จักคิดแยกแยะ แกะปัญหา อย่าเย่อหยิ่งจองหอง ลองตรึกตรา ใช้ปัญญา ใคร่ครวญอย่าด่วนใจ ทำอะไรใช้สมองตรองดูเถิด เพื่อให้เกิดปัญญา น่าเลื่อมใส แรงศรัทธา มหาชน ล้นหัวใจ จะทำให้ท่านได้รับกลับคืนมา พิจารณาอย่าอวดเก่งเบ่งใส่ใคร จะเป็นภัยต่อตนล้นปัญหา ปล่อยให้เป็นไปตามอย่างทางมาตรา ศีลธรรมนำหน้าอย่าทิ้งไป ให้กฎหมายลงทันครั้นทำผิด อย่าได้คิดผิดพลาดขาดแก้ไข อย่าฝืนสู้ขู่จะฟ้องท้าลองใคร เพราะสุดท้ายจะได้รับกับบทเรียน ไม่มีใครหนีกรรมไปได้ดอกหนา จงอย่าซ่าว่าข้าเก่งเร่งขีดเขียน คิดจะทำการใดให้แนบเนียน เพื่อจะเปลี่ยนดำเป็นขาว เฝ้าทบทวน แม้จะหนีกฎหมายไปได้รอด ก็จบจอดวอดวาย ได้สืบสวน ด้วยกฎแรงแห่งกรรม ตามติดตรวน อนาคตหมดกุดด้วน อย่าด่วนทำพระพุทธองค์ท่านทรงสอนเรื่องเวรกรรม คนไหนใครทำกรรมเคยก่อเอาไว้อย่างไร ก่อนนั้นเคยทำกรรมไว้ชาติใด ชาตินี้ต้องได้รับกรรมที่ทำก่อนนั้น ตัวฉันคงทำแต่กรรมซ้ำอยู่เสมอ ชาตินี้จึงเจอเวรกรรมเก่าเขาย้อนผูกพัน ปวดร้ วตรอมตรมคืนคมอนันต์ทำดีสารพันรางวัลที่ได้ก็คือเคราะห์กรรม โธ่เอ๋ยพระเจ้าไม่เคยปราณี ในชาตินี้ทำดีไม่เคยก่อกรรม หวังให้ ผลบุญได้น้อมนำล้างเวรที่เคยทำแต่ชาติปางก่อน สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศลธรรมา จงนำข้าสิ้นเวรดังวอน หากแม้ ชีวิตสิ้นลับดับมนเวรกรรมทุกชาติก่อนบรรเทาพันผ่อนอย่าตามซ้ำเลย สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศลธรรมา จงนำข้าสิ้นเวรดังวอน หากแม้ ชีวิตสิ้นลับดับมนเวรกรรมทุกชาติก่อนบรรเทาพันผ่อนอย่าตามซ้ำเลย